ครับ วันนี้เราก็เป็นเกียรตินะมีไฮไลท์เป็นเกียรติเลยได้มาเจอพี่เอ
มีไฮไลท์เลย ใช่
นะครับ คนที่อาจารย์ได้สอนฮวงจุ้ยไว้ตอนที่ลงใต้นะครับ
ก่อนลงใต้ด้วยบอกนิดนึงคือน้องเป่าอ่ะไม่อยู่น้องเป่าลงไปข้างล่างแค่สิบนาทีเท่านั้น
อ๋อ ครับ
ขึ้นมาพี่เอเป็นซือเฮียเรียบร้อยแล้ว
หมายความว่าไงนะน้องเป่าหมายความว่าเอเรียนกับอาจารย์แค่สิบนาที
ใช่ พี่เอเรียนแค่สิบนาทีเท่านั้น
ก็ทีแรกก็นั่งคุยกันปกตินี่แหละครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อก็ถามเรื่องฮวงจุ้ย
ครับ
ว่าอาจารย์เรียนยากง่ายยังไงอะไรเงี้ย
อืมก็ลองลองลองถาม
อืม
อ่าครับแล้วแกอาจารย์ก็บอกว่าอ้าวเดี๋ยวกูจะสอน
อาจารย์อ่ะ
แกก็
จ้ะ
อืม
เดินไปหยิบหลอแกมาให้ดู
อาจารย์หยิบหลอกแกมา
อ่า
น่า
เลยอ่า
หยิบหลอแกเล็กเนี่ยแหละ
อ่ะโชว์โชว์นิดนึงโชว์นิดนึง
อ่าโชว์เลย
เราโชว์ให้สมาชิกดูเลยว่าหลอแกนหน้าตาเป็นยังไง
อ่า อาจารย์
นี่คือจะหยิบอย่างนี้ให้เลยเหรอ
อ่าอาจารย์ก็หยิบมาให้ดูครับ
อ่า
แล้วอาจารย์ก็บอกว่า มึงรู้นักกษัตริย์ปีไทยไหม
จ้ะ
อืม
ก็คือชวดฉลูขาลเถาะ
อ่านี่เราได้อยู่แล้ว
ก็สิบสองปีของ
อ่าอันนี้เรา
อ่า
เรานี่เอง
รู้อยู่แล้ว
อ่า
ถูกต้อง
อ่า อาจารย์ก็บอกว่าอ่ะมึงก็มึงจำตัวนี้ไว้นะ ก็คือเอ่อปีปีแรกก็ปีชวด
ชวดชวด
ชวด
ก็ปีชวด
ใช่
อ่ะปีชวดเอ่อตรงกับภาษาจีนตัวนี้
อืม
คืออาจารย์บอกก่อนว่าชวดคือตัวไหนอ่า
อ่าชวดคือตัวไหนครับ และอาจารย์ก็บอกว่า
อ่า
อ่ะแล้วมึงก็นับ
นับต่อไป
นับนับต่อไปครับ
ชวดฉลูขานเถาะนับต่อไปเอง
โดยโดยที่อยู่ตรงวงตรงเนี้ย มึงก็นับช่องเว้นช่อง
อืม
ช่องเว้นช่อง
อ่าฮะ
อ่า
อ่าครับ
อ่า
แล้วแกก็บอกว่า อ่ะไหนไหนมึงลองนับดู อ่ะก็นับ นับ นับ นับ
อืม
ก็ไปตกตามนั้นพอดี แกก็บอก
อืม
อืม แค่นี้แหละ มึงก็นับปีจีนได้ละ
อ่ะแค่นั้น
จบ
จบ
ง่ายแค่นั้นเลย
<laughs> ง่ายแค่นั้นเลย คือโดยที่ถามว่าผมเคยเคยเห็นไหม
อืม
เคยเห็น
อ่าอ่า
แต่เราไม่รู้หรอกว่าคือมันคือตัวอะไรบ้าง
อ่าตอนแรกตอนที่อาจารย์บอกอย่างนี้
อ่าฮะ
พี่เอดูปุ๊บ พี่เอไม่งงเหรอแค่เนี้ย เสร็จแล้ว
ทีแรกก็งงครับว่า
เออ
อ้าวอาจารย์แล้วแค่นี้เหรอ
อืม
อืม
แกก็บอกอืมแล้วแกก็มีคำถามว่าง่ายไหม <laughs>
<laughs>
ตามสไตล์แก
แค่นี้ ตาตาตาแกเออง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
แล้วแกก็บอก
ก็อย่างนี้ก็คือง่ายๆ เราก็ต้องจำตัวอักษรจีนให้ได้สักตัว
คือตัวแรกจำชวดให้
ใช่ครับตามตัวแรกตัวเดียวเลย
จำ
ได้
ครับ
ตัวแรกตัวเดียว แล้ว
อืม
ครับ
เราก็นับช่องเว้นช่องก็จะเป็น
นับช่องเว้นช่องไป
ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงก็ครบสิบสองปี
ใช่ ก็ครบสิบสองปี
อ่า หลังจากนั้นที่อาจารย์สอนเสร็จ อาจารย์ได้สอนอะไรมากกว่านั้นอีกไหม
แล้วอาจารย์ก็บอกว่า อ่ะ มึงลองถือหลอกแกแบบนี้นะ
อืม
อ่า แล้วมึงลองไปวัดที่บ้านมึงดู
อืม
อืม
ก็ทิศเหนือหันไปทางไหน
อืม
ก็ปรับองศาของหลอกแกไปทางนั้น
อืม อืม
อ่า แล้วก็ไปถึงปุ๊บ แล้วในปี ใน
อืม ปีเกิดเรา
ปีปีเกิดของเราคือผมเกิดปีลิง
อืม
ค่ะ
อ่า
อ่ะ
ปีวอก
ไปวอก
ปีวอกก็คือนับนับนับไป คือนับไปตรงไหน ก็เท่ากับว่า เอ่อ ณ เวลานั้นน่ะ ณ เวลาเนี้ย
อืม
อืม
คือมึงทำเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้อยู่
อืม
อ่า
อืม
อาจารย์ก็ย้ำสองรอบสามรอบแล้วแกก็หัวเราะ แกก็หัวเราะ
แล้วเราแล้วเราเราแกกลับไปเหรอคุณพี่เอกลับเอากลับไป
อ่า อาจารย์อาจารย์ก็บอกว่า อ่ะ มึงให้มึงยืมไปเลย
เอากลับบ้านไป
อ่า เอากลับบ้านไปดูเลย
อ่า
แล้วเราก็ลองเลยเหมือนกัน
ก็พออีกวันหนึ่งก็ลอง
แล้วเป็นยังไงครับแล้วก็
ก็เอ่อ องศาทิศปีที่ทิศปีวอกของผมเนี่ยก็คือหันไปตรงหิ้งพระ
อืมอืม อืม
อ่าอาจารย์ก็บอกว่า
อ่าค่ะ
ก่อนออกไปจากร้านเมื่อเย็นวันนั้นอ่ะแกก็บอกว่ามึงถ่ายรูปให้กูดูด้วยว่าหลอก
ครับ อืม
อ่า
แกหันไปทางไหน
อืม
อ่ะผมก็ถ่ายรูปมาแกก็บอกนั่นไง
อ่า
<laughs> แล้วตอนเนี้ยมึงยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่ไหม
ก็ยุ่งเกี่ยวกับพระเครื่องอยู่
ใช่
<laughs> ครับครับก็เหมือนว่า
ดีอ่าก็คือมันก็วนเวียนอยู่ในนี้
ก็วนเวียนอยู่ในเนี้ยก็บอกว่าแกก็บอกว่าเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
อ่า อืม
แล้วก็อยู่บนทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เราก็ผูกพันกับด้านนี้อยู่ดี
ก็คือผูกพันกับด้านนี้อยู่ดีแล้วแกแต่แต่ก่อนออกจากร้านอ่ะ
อืม ครับ
แกก็บอกว่าเออในเมื่อเรารู้ดวงของเราทิศของเราแล้ว
ครับ
เราก็จะรู้เหมือนว่าศัตรูของเรา
ก็คือ
อ๋อเรารู้ศัตรูเราด้วย
รู้ศัตรูครับ
ทั้งด้านดีแล้วก็ด้านร้ายเลย
อืม
ว่าศัตรูเราอยู่ตรงไหนศัตรูเราคือปีอะไร
อืม อืม
อืม
อ่าก็คือว่าอยู่ตรงข้าม
อ๋อ
อยู่
อ๋อ
คือเราดูเราดูวอกแล้วตรงข้ามมาเราคืออะไรคือปีนั้น
ตรงข้ามกับปีของเรา ใช่ก็คือแบบแกก็บอกง่ายๆเลยมึงอยากรู้ไหมว่าศัตรูมึงคือใครปีอะไร
อืมอืม
อ่ะ
อ่าก็มึงก็ดูฝั่งตรงข้าม
อืม
ดูฝั่งตรงข้ามอ้าวเราไม่รู้ตัวจีนเราก็มานับ
อืม อ่าอ่า
นับไทยเอา
อ่า
นับ
อืม
นับไทยเอา
ไล่ไล่ไล่เหมือนเดิม
อืมอืม
นะเราก็รู้แล้วว่าคนปีเนี้ยไม่ถูกกับเรา
อืม
อ่า
อ่าครับแล้วก็แกก็แกก็สอนว่าเอ่อทิศไหนดี
อืม
ทิศไหน
ไม่ดี
ทิศไหนดีกับเราครับทิศไหนไม่ดีสำ
สำหรับเราแล้วก็ทิสอ่า
สำหรับเราอะไร
ค่ะ
อืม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 
อย่างเงี้ยครับแล้วแกก็เอ่อเรื่องห้าธาตุ
ห้าธาตุด้วย
อ๋อแกสอนท่าท่าด้วยอืม
เอาธาตุไหนอะไรด้วยอะไรอย่าง
อ๋อคือ
อืมอืม
เงี้ยครับ
ของเราอ่ะแต่ละคนอ่ะที่ไปดูอ่ะบางคนก็บอกเราเป็นธาตุไม้
ใช่
ครับ
ธาตุดินธาตุอะไรแต่ถ้า
คือตอนเนี้ยเราอยากรู้ว่าของเราท่าอะไรจริง
ครับ
ธาตุแท้ของเราจริงๆถ้าเรามาดูที่หลอกแกนเรา
ใช่
ๆเราจะรู้
สามารถรู้เลยว่า
ใช่
ธาตุแท้ของเราจริงๆอ่ะเป็น
อืม
ครับ
ธาตุอะไร
คือตอนนี้ใครๆบอกเฮียธาตุไฟแต่เราก็ไม่เฮียก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆของเฮียธาตุไฟจริงหรือ
ใช่
ใช่
เปล่า
เราเราคือธาตุอะไรที่แท้จริง
และ
อืม
อะไรส่งเสริมอะไรพิฆาต
อะไรส่งเสริมใช่ทิศ
อาจารย์ก็จะบอก
อืม
ทิศไหนดีทิศไหนไม่ดีก็เท่ากับว่าถ้า
ครับ
เรารู้ดวงชะตาตัวเองอ่ะ
ใน ในสิบนาทีที่ผมฟังอาจารย์ตอนนั้นอะ
ค่ะ
สิบนาทีเองเหรอ
สิบนาทีครับก็เท่ากับว่าผมรู้ทิศทิศของผม
อืม อืม
ในห้อง
อ่า
ทิศรู้ทิศรู้ทิศที่มีโชคสำหรับผม
อืม
ทิศที่ให้โทษ
ไม่ดีให้โทษ
อืม
ทิศที่เอ่อเสริมการงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วก็ราศีที่ให้คุณให้โทษเรา
ใช่
อืม
ก็เอ่อก็ถามว่าสิบนาทีถามว่าได้เยอะไหมก็ก็ได้เยอะนะครับ
อ่าแล้วหลังจากนั้นได้ข่าวว่าเราก็เอก็ลงไปตามลงไปใต้ด้วย
ลงใต้ด้วย
ลงไปใต้ด้วย
อ่า
จากนั้นอาจารย์อยากรู้ว่าลูกศิษย์แกสิบนาทีที่คุยกันมีผลแค่ไหนเรียนรู้ได้เยอะแค่ไหนก็เลยไปที่ร้านมาดามคือเพจสมุเอ้ยเพจของหาดใหญ่ของ
อืม อืม หาดใหญ่
หาดใหญ่
เรานี่เอง
มาดามของเรา
อาจารย์ ใช่อาจารย์บอกว่าเอ๊ะดูดิว่ามาดามอ่ะทำไมเขาถึงเปลี่ยนแปลงขนาดนี้
อืม อืม
พี่เออธิบายต่อเลยพี่เอทำ
อ่ะทำ
ก็ก็
ไงมั่ง
ไงต่อ
ก็คือก็เอาหลอกแกมาดูปกติก็ดูเหมือนที่อาจารย์บอกนี่แหละครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็หันทิศไปตามนั้น
ครับ
อ่ะก็คือแล้วก็ไล่ไล่ไล่ปี
แล้วก็ถาม
ไล่ปี
ไล่ปีแล้วก็ถามมาดามว่ามาดามปีอะไร
มาดามว่า ปีอะไร
อืม
อ่ะแกก็บอกว่าแกปีนี้นะอ่ะ
อ่ะ
อืม
โอเคทิศทางองศาแกก็คือหันไปตรง
หิ้งพระเหมือนกัน
ไปตรงหิ้งพระเหมือนกัน
ก็ก็ทำเกี่ยวเรื่องนี้อยู่ดี
อ่าครับก็คือว่าแต่หิ้งพระของแกอ่ะเป็นรูปนางกวัก
ใช่
อืม
แต่เป็นนางกวักที่
เคยเห็นนางกวัก
ที่จะอ้วนๆอวบๆอ่ะอ่า
อ่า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 
อ้วนๆ
แล้วก็คือมีมีสองคนด้วย
อ่า
<laughs> ใช่แล้ว
อ้วนๆเหมือนกันสององค์
ใช่
สององค์เลยแล้ว
แล้ว
อืม
ก็
ก็มีของ
แล้วก็มีของของไหว้ที่เป็นของกิน
ของไหว้ของกินอยู่
อืม
ครับ
ข้างหน้าสองพันใหญ่เลย
อยู่อยู่ข้างหน้าเลยอย่างแบบอย่างสวยงาม
อืม
และที่สำคัญเลย
ของแกเลย และที่สำคัญอ่ะคือมีรูปแกวางด้วย
มีรูปด้วย
ครับก็
รูปมาดามเองเหรอ
รูปตัวแกเอง
ใช่รูปตัวแกเอง
อืม
อาจารย์ก็บอกว่าเอ่ออย่างอย่างรูปเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็น
ตัวแทน
แทน
เป็น
เรา
ตัวเลยตัวแทน
ตัวแทน
อืมแทนเราเลย
เราเลย
เป็นตัวแทนเลย
อืม
ก็บอกว่า
เนี่ยหนีไม่พ้น
คือแกก็เต็มเต็มเลยแกก็หนีไม่พ้น
คือมาดามว่ายังไงก็เป็นตัวแทนตัวนั้นแหละ
ถูกต้อง
ใช่
อืม
และมาดามนี่คือเป็นผู้หญิงสิ่งที่เป็นตัวแทนก็คือนางกวัก
ใช่
แต่อย่างที่เอพูดมาเนี่ยอย่างแรกในการที่เรียนฮวงจุ้ยอ่ะได้ข้อที่เป็นประโยชน์ข้อหนึ่งแน่ๆคือทิศทางหันไปทางหิ้งพระ
ครับ
พิสูจน์ได้จากเอแล้วก็มาดามไปหิ้งพระทั้งคู่
ครับ ครับ ครับ
ใช่
ก็คือทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ
มันเรื่องที่ตรงที่สุดที่เราพิสูจน์ได้ตอนนี้เห็นเห็นคือหนึ่งข้อแล้ว
ครับ
คือทิศทางที่เอไปดูที่บ้าน
ครับ
กับทิศทางของร้านมาดาม
ค่ะ
ครับ
ก็หันไปทิศทางเดียวกันคือทิศทางหิ้งพระ
ใช่
หิ้งพระ
ถูกไหมครับแล้วก็มันก็เกี่ยวกับวงเวียนกับเรื่องความเชื่อนี้อย่างเดียวด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช่
ก็คือวัตถุมงคลเราเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
นะครับก็คือฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็พิสูจน์ได้หนึ่งข้อละที่เราประสบเองที่เอประสบแล้วเมื่อกี้เอเล่าให้เราฟังเนี่ยผมก็พิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่าทิศทางมันส่งผลมันบอกตำแหน่งได้ถูกต้อง
ครับ บอกได้ครับผม
อ่า แล้วก็มาคุยกันต่อเรื่องมาดามต่อ
จ้ะแล้วก็มาดามมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวมีรูปให้ดูว่าเหมือนนางกวักขนาดเมื่อก่อน
อืมเมื่อก่อน
before after เลย
อ่า before after แต่มาดามจะให้หรือเปล่า
แต่ที่
มาดามจะให้หรือเปล่า
เราแอบ
<laughs> แต่อีก
ที่สำคัญ
แอบถ่ายรูปไว้เราแอบถ่ายรูปไว้
เรื่อง ก็ยังไงถ้าดูวิดีโอจะเห็นมาดามแน่นอน before after เห็นแน่นอน
อ่า
ครับ
อ่า
และที่สำคัญอยากให้ดูวิดีโอที่อาจารย์
ไปดู
ไปดูของพี่
ทั้งบ้านและร้านของพี่เอ๋
พี่เอแล้วก็พี่ออมแต่
อืม
ครับ
ที่จะให้ดูชัวร์ๆเลยแล้วก็เน้นนิดนึงก็คือร้านกาแฟของพี่ออม
ที่ ใช่ครับ
จะ
อ่าอธิบายนิดนึงก่อนเดี๋ยวเราไปดูภาพต่อ
จ้ะร้านกาแฟพี่ออมเนี่ยก็จะมี before after คือ before เนี่ยอาจารย์ก็จะอธิบายว่าร้านพี่ออมดียังไงไม่ดี
อืม
ครับ
ยังไงทิศทางเป็นยังไงทำไมขายได้แค่สองวันและห้าวันทำไมถึงขายไม่ได้เพราะเหตุใด
ครับ
อืม
และหลังจากคลิปวิดีโอคลิปนี้เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็มาแก้ให้ว่า
อืม
ต้องแก้ยังไง
ครับ
อืม
อ่ะพี่เออธิบายว่าอาจารย์บอกให้แก้ไงบ้าง
อ๋ออาจารย์ก็อาจารย์เข้าไปดูแล้วแกก็ดูเรื่องมีไฟมีนู่นนี่นั่น
ครับ
แล้วพอแกก็นั่งคำนวณของแกเรียบร้อยละ
ครับ
คือทุกคนในร้านก็
นางลุ้นอ่ะ
คือนั่งลุ้นว่าคืออาจารย์จะแก้ยังไง
ใช่
อืมอืม
คือการแก้ของแกเราทุกคนเห็นแล้วทุกคนแบบเฮ้ย
ดูง่ายอ่ะ
ตกใจ
อะไร
ดูง่ายมากแล้ว
คือ แกแกสั่งปิดไฟเก้าดวง
ปิดไฟเก้าดวง
ใช่เดี๋ยว
ที่ที่อยู่บนร้านที่อยู่บนเพดาน
ใช่
ปิดไฟแค่นั้นนะนะ
ใช่ครับปิดไฟแค่เก้าดวง
ก็จะมีแผง มีแผงบนบนบนศีรษะเนี่ยเก้าดวงเป็นไฟเรียงเก้าดวงอาจารย์บอกว่าเอ้ยออมมึงปิดไฟเก้าดวงนี้
อืม ครับ
อ่ะ
ครับ
แค่ปิดไฟแล้วให้เปิดประตูข้างหน้าเปิดเปิดประตูหน้าร้านตอนแรกเปิดประตูหน้าร้าน
แค่ปิดไฟ ก่อนปิดไฟอ่ะก็เปิดประตูหน้าร้าน
ใช่ค่ะ
ก่อนปิดไฟเปิดประตูหน้าร้านไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็ให้จ่าดิวที่แฟนของพี่นัน
อืม มาดาม
แฟนของมาดามให้เดินไปถามว่ามีลมไหมเดินไปข้างหน้ามีลมแรงมากเราจะมีวีโอให้ดูเลยว่าแรง
แรงมาก
อืม
ผ้าใบพัดปลิวเลยแต่พอเดินเข้ามาถึงหน้าร้านแค่ก้าวเดียว
ลมไม่เข้า
ลมไม่มี
ลมไม่เข้า
อืมก็อย่างที่
ก่อนปิดไฟนะครับ
ก่อนปิดไฟนะ
ก็อย่างที่อาจารย์เคยบอกฮวงจุ้ยทุกครั้งว่าถ้าลมลมคือตัวแทน
ลมต้องเข้าถึง
ใช่
นำโชค
ถึง
ก็เหมือน
อืม
กลางบ้าน
ลมฮวงจุ้ยคือน้ำ
อืม ลมไม่เข้าโชคลาภก็ไม่เข้า
ไม่เข้า
ถูกต้องค่ะ
อืม
ครับแต่พออาจารย์สั่งปิดไฟปุ๊บ
ครับ
ทำเหมือนเดิมเปิดประตู
อืม
และแกบอกว่าภายในเจ็ดนาที
ใช่
ลมจะเข้า
ให้
แต่ไม่ถึงเจ็ดนาทีนะครับ
แค่สี่นาทีเท่านั้น
ลมเข้า
ลมลมเข้าถึง
ลมเข้าข้าง
หลัง
ยันหลังร้าน
ในยัน
โอ้โห
หลังครัวเลย
อันนี้อันนี้อันนี้คือบทพิสูจน์ที่อาจารย์แขกสามารถใครๆชอบบอกว่าอาจารย์แขกเรียกลมเรียกฝนได้ไอ้จริง
ถูกต้อง
ครับ
มันคือหลักการของฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ย
ถูก
ที่อาจารย์บอกว่าต้องทำยังไงนะมันแก้ถูกแล้วลมมันจะเข้า
ครับ ครับ
ใช่
อันนี้คือหนึ่งที่ในการพิสูจน์ได้ของการเรียนฮวงจุ้ยของอาจารย์แขกใช่ไหมครับแล้วอย่างที่อยากถามเอหน่อยว่าอย่างที่เอเรียนมาแล้วสิบนาที
ครับ ครับ ครับ
เอว่าฮวงจุ้ยเป็นยังไงมีจริงไหมเอาจริงๆจากใจจริงเลย
คือมีจริงไหมมีจริง
ค่ะ
และสามารถลองได้ไหมลองได้
เอาง่ายๆเอางี้ก่อนก่อนที่อาจารย์จะสอนอ่ะเอมเขาคิดยังไงครับเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ย
คือก่อนที่อาจารย์สอนคือต้องบอกว่าผมผมไม่ได้ไปศึกษาเรื่องฮวงจุ้ยจากที่ไหนมาก่อนเลย
อืม ใช่
คือในสมองนี่คือไม่มี
ก็คือในสมอง
ไม่มี
เลยไม่มีอะไรเลย
นี่ไม่มีเลย
คือเอเนี่ยคือกระดาษขาว
คือกระดาษขาวก็คือได้ยินฮวงจุ้ยก็คือกับอาจารย์แขก
อาจารย์แขกอืม
ค่ะ
แค่นั้น
อืม
เรื่องนู้นเรื่องนี้ก็คือจากรายการที่สมาชิกได้ยินเหมือนกัน
อ่าครับ
จ้ะ
ครับแล้วก็คือว่าไม่ได้ไปศึกษาจากที่อื่นไม่ได้อ่านหนังสือ
ไม่ได้ไปเรียนไม่ได้ไปสนใจไม่ได้ไปอ่านหนังสืออะไรเลย
คือไม่รู้เรื่องเลย
หลอกแกไม่รู้จักภาษาจีนไม่รู้จัก
อืม อ่า ไม่เคยดูหรอกแกเลยคือหยิบครั้งแรกคืออันเนี้ยที่อาจารย์ให้มาเนี่ยอ่า
ก็คืออันนั้นแหละครับครับ
อ่า
ก็คือไม่เคยเห็นไม่เคยอะไรมาก่อน
ครับ
ครับแล้วก็คืออ่ะทีแรกที่อาจารย์บอกว่ามึงไปลองเลย
อืม
ถามว่าในใจคิดว่าจะหันไปดีหรือไม่ดี
อืม
ทิศทางแค่นั้นแหละว่าเรา
เราเราก็
เรา
จะดีหรือ
อ๋อ
ก็ลุ้นของเรา
ไม่ดี
คือ
เอง
เราก็ลุ้นอยู่
ตอนแรกตอนแรกต้องการแค่ดีหรือไม่ดีอืม
ใช่คือว่าเฮ้ยดีหรือไม่ดีเกิดหันไปเจอห้องน้ำอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่า
ครับ ไม่ดีนะ
ห้องน้ำไม่ดีนะห้องน้ำไม่ดี
หนักเลยอ่าอ่า
อืมแล้วเราจะแก้
นะนู่นนี่นั่น
ตอนนั้นเราก็ลุ้น
ยังไง
อ่า
ว่าอย่าให้โดน
อย่าให้
อย่าให้
นะอย่าให้โดน
โดนครับ
โดน
นะเออ
อย่าให้โดนนะนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วเราก็ไปลองปุ๊บหันไปอ้าวไปเจอหิ้งพระ
อืม อืม
อ้าวแล้วหิ้งพระคืออะไรล่ะอาจารย์ผมต้องบวชเหรอ
เออเพราะตอนแรกเราเออเราเราเราเออเรามองหิ้งพระอ่าอ่าใช่
นั่นสินั่นสิ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ก็คือก็ส่งรูปให้แกดูปกติแกก็ตอบมาแบบนี้แบบนี้เออ
เออ อืม อืมอืม
ก็อย่างที่ที่ที่บอกตั้งแต่ตอนต้นว่าเออหันแล้วเป็นแบบนี้แบบนี้อะไร
อ่าครับ ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ย ถามว่า ถามว่าในใจตอนนี้นะครับ ถ้าพูดถึงว่า
เอาตรงนี้เลยอ่ะ
ค่าเรียนสี่พัน
อืม
กับเรารู้เรารู้ดวงชะตาเรา
ดูดวงตัวเองรู้ดวงตัวเองแน่นอนดวงชะตาตัวเองนะ
อ่ารู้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 ตั้งแต่ใช่จังหวะชีวิตถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะ
จังหวะชีวิตตัวเอง คุ้มแค่เอเลยแค่สิบนาทีเนี่ย
ครับ
เอก็สามารถ
รู้ขนาดนี้อ่ะ
รู้ขนาดนี้ได้
ใช่
ครับ
และอย่างที่ที่เอไปลงใต้กับอาจารย์แขก
ครับ
อาจารย์ไปแก้ฮวงจุ้ยแต่ละอย่างมันก็เป็นบทพิสูจน์ได้
ใช่
อย่างเทปที่เราเคยออกไปบ้านเจินก็พิสูจน์ได้เหมือนกันนั่น
ใช่ ใช่
ใช่
คือฮวง
ค่ะ
ครับ
จุ้ย
นั่นคือใช่เลย
ใช่ไหมเราก็เคยพาสมาชิกหลายๆท่านมาคุยว่าฮวงจุ้ยมันมีจริง
ถูก
ครับ
แค่เราต้องเจอคนที่รู้จริงเท่านั้นเอง
ใช่
ถูกต้อง
และการแก้ฮวงจุ้ยของอาจารย์แขกก็ไม่ใช่ยาก
ไม่ใช่ยาก
ถูก
ใช่แต่ว่าต้องบอกสมาชิกว่าถ้าจะให้อาจารย์แขกไปดูให้อ่ะมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
ค่าไปดูก็แพงและอาจารย์ก็ไม่ว่างที่จะไปดูด้วยถ้าเรามาเรียนเองเหมือนเอ
ครับ ใช่
เราก็สามารถแก้ทิศทางของเราได้บางส่วนหรือถ้ามันข้องใจจริงแค่ถามอาจารย์แต่ถามง่ายกว่ากว่าที่จะอาจารย์ไปดูทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่มี เหมือนมีเหมือนมีข้อมูลมาบอกว่า
ใช่
อ่า
เออจานคือเรารู้ทิศนี้ทิศนี้ไม่ดีนะ
อ่าใช่ ใช่
ถ่ายรูปมา
ใช่
แล้วคือเราไม่เราไม่เข้าใจตรงนี้
ใช่
อาจจะแบบส่งคำถามมาที่คุณเป่าคุณก๊อฟอะไรอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่า
มันง่ายกว่ามันง่ายมันง่ายกว่าที่ทั้งหลังเราไม่รู้อะไรเลย
ใช่
ใช่
แต่ถ้าเราคำนวณเราเจอนี่เอาแค่เราแค่อยากรู้ว่ามันคืออะไรแค่นั้นเอง
และ ใช่และน้องเป่ามั่นใจมากที่สมาชิกที่จะไปดูฮวงจุ้ยอะค่ะ
แต่
ครับ
ต้องมีคำถามในใจว่าสมมติเรามีหอพักทำไมหอพักเราอะคนถึงไม่อยู่
อืม
คนอยู่แล้วออกประจำถ้าเราจับหลอกแกปึ้งเข้าไปคุณสามารถรู้แน่นอนโดยที่ไม่ต้องมานั่งให้อาจารย์แขกอธิบาย
ครับ
ก็อย่างที่บอกครับหอพักสองหออยู่ใกล้กันหอหนึ่งทำไมคนพักทำไมหอหนึ่งไม่มีคนทางทางที่ก็คู่กันเนี่ย
ถูก ทำไมเต็ม ใช่ ใช่
นะครับอันนี้คือหลักการของฮวงจุ้ย
ใช่ถูกต้อง
และอย่างที่บอกไปขนาดมาดามของเราเปลี่ยนแปลงก็เกี่ยวกับฮวงจุ้ยของเรานี่แหละ
ถูกต้อง
ใช่
เพราะว่าทำไมคนเราเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้
ค่ะ ใช่
นะครับก็ถึงอาจารย์บอกว่าทุกชีวิตในการหายใจของเราทุกอย่างผูกพันกับฮวงจุ้ยหมด
กินเดินนั่งนอนนะคะ
ใช่ผูกพันกับฮวงจุ้ยแต่ว่าถ้าทุกคนตัดสินใจว่าโอเคสี่พันนะเรายอมเสียเวลาวันหนึ่งไปเรียนอย่างน้อยดวงคุณคุณรู้แล้ว
ครับ
ใช่
ทิศทางคุณว่าคุณต้องทำอะไร
ห้องทำงานห้องนอนบ้าน
อ่า ใช่
เสริมด้วยอะไร
จังหวะชีวิตตัวเองอย่างแน่ๆรู้แน่นอนว่าตัวเองท่าอะไรที่
ครับ
ถูก
แน่นอนแล้วก็ที่สำคัญคือราศีหรืออ่าดวงที่ไม่ถูกกับเราคือดวงอะไรแล้วก็ไปคำนวณได้ว่าเราควรจะทำงานอะไรด้านไหนถูกหรือไม่ถูก
ธาตุ ใช่ ค่ะ ถูก
ครับ
และที่สำคัญเราก็สามารถดูบ้านแล้วก็มีพื้นเป็นพื้นฐานที่แน่นพอสมควรที่
ต้อง ถูก
ในการที่อาจารย์จะสอนขั้นต่อไปเราก็ไปดูได้แต่ว่าถ้าใครไม่เรียนคงเรียนคอร์สเนี่ยอาจารย์เปิดสอนคอร์สที่สูงขึ้นเราก็ไม่สามารถเรียนได้เพราะว่าคอร์สเริ่มต้นเราไม่มี
ใช่ค่ะ คอร์สเริ่มต้นพื้นฐานเรายังไม่แน่นถ้าเราเรียนขั้นต่อไปเราจะไม่สามารถรู้อะค่ะ
ใช่ ใช่ก็อย่างที่เอนะครับไปเรียนแค่สิบนาทีอาจารย์แค่อธิบายไม่
สิบนาที ไม่ได้เรียนด้วย
ไม่ได้เรียนเหมือนที่ทุกคนมีอ่าเหมือนนั่งคุยอาจารย์แค่บอกเออมันก็ไปทำเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เอไปขนาด
ไม่ได้เรียนเหมือนนั่งคุยกัน ครับ
เอเรียนแค่สิบนาทีเอลงใต้เอก็สามารถคำนวณบาดาลได้ว่าขนาดไหนที่นี่ขนาดแค่สิบนาทีแต่ถ้าทุกคนไปเรียนอาจารย์แขกหนึ่งวันเต็มๆเนี่ยมันจะได้ข้างใน
ใช่ หนึ่งวันเต็มๆจะสามารถรู้ได้เยอะกว่านี้มาก แล้วก็รู้วิธีการแก้ว่าทิศเนี่ยเป็นทิศดีของเรา
ใช่
เราสมควรเสริมยังไง และถ้าเป็นทิศร้ายเราจะแก้ยังไง
ใช่ ใช่แล้วก็ตอนนี้เราก็สัมภาษณ์เอและหลัง
ซื้อเฮียเรานี่เอง
ใช่หลังจากเราสัมภาษณ์เอเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเรามีบรรยากาศในการที่ไปดูฮวงจุ้ยมา
จะ ใช่ที่น้องเป่าพูดให้ฟัง
ใช่และที่สำคัญคือเรามีบรรยากาศในการปลุกเสกเหรียญเลื่อนด้วยนะครับถ้ายังไง
ถูกต้อง ว่า คลิปเหรียญเลื่อนน้องเป่าขอพูดนิดนึงตั้งใจดูนะตั้งแต่ต้นจนจบพี่เออยู่ในเหตุการณ์ตั้งใจดูเลย
ใช่
อ่า
ว่าต้นเป็นยังไงและจบ รายการเราเป็นยังไง
โอเค ถ้าไงเราก็ไม่การเสียเวลาเราไปดูคลิปได้เลยครับผม
ค่ะ ค่ะ